เอาเอาเอาย่านบ่นั่นชาวโลกยืนเซยยืนเซยใส่
ไปจังไหน
ไผเห็นไผ
ไปไปเขาเห็นบ่อ้าวพี่มาพี่
ไม่กลัวอ้ายหมาเพิ่นหมาเพิ่น
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วใส่กระโปรงนี่วันนี้กระโปรงกระโปรงสีชมพูที่ยังไม่ได้ใส่สักทีนะกระโปรงตัวนี้เออเห็ดองลุงอยู่ สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel เอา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 ขันเอาได้ย่างนี้ละบ่นี่เอาเอาโปงเขินกระโปรงเหียน
เสียมันมือเงา
มันต้องเปลี่ยนบ่ต้องเอามูเป็นยางยืดบ่มันจังสิอยู่เอามาเอาโบ
เงา
ตกกระยับไปพุ่นอีกแหมเออดึงไปเออนั่นละอย่าอย่าอย่าดึงเสือกไปน้ำตีละเอาเสือกไว้ข้างหน้าเอาแต่ดึงตะกระโปรงไปอาหมวยอาหมวยวันนี้จะเป็นอาหมวยเฮ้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 ยเฮ้ยเฮ้ย
สักเลยสักเลยถ้าไปหาหม่องดินแดงน่ะนอนเกียกเลยนั่นเออเดี๋ยวใส่โบกันเด็ก
อาหมวยอาหมวย
เอาเข้าใจทาง
เออนั่นละนั่นละใส่ถึกแล้วนั่นละนั่นละหมวยหมวย
เฮ้ยเขาจะใส่โบให้สวย
เฮ้ยตะเออสวยแล้วใส่แค่นี้ก็สวยจ้า
เอาไปเก็บที่แม่น้อยนะ เห็นไหมไปน้ำกินหากินแต่หยอดน้ำมันมีแห้งก็กินดีเด้
เออใบแห้งๆก็เล่มกินยามบ่มีนั่น
ไป ออกเดินได้
ไปไปเดินได้
ไปยางได้
ไปเลยหมวย
ไปเสียเงาตัวนู้น
อาหมวยอาหมวย
ปฏิพันธ์ไป
อาหมวยไปเดินแล้ว
ไป
สิเขามาหยังน้ำบ้านแม่อ่า
ไปทะลุไปทั้งคุณไปได้
เขาบ่ได้อีหลานลัดบ่ได้แม่ตายไปน้ำบ่ได้กาแฟสิไปน้ำติเฮ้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 ไปส่งแม่ดิ้วไปบ้านแม่ดิ้วมาเล่นด้วยขอบคุณบักหมีนะคะจากคุณพ่อแสงดาวนะคะเฮ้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 ติ่งลิงติงอะติ่งลิงติงใส่เลี้ยวบ่เลี้ยวบ่โอ้โอ้สายปาด
ยางตัดแต่หนามือ
จงต้นกล้วยไว้ให้แม่เน่ นั่น
ไป
เว
เอา เอานี่ อ่ะ
นั่นญาติแม่เสย <laughs> น้อยๆนี่ เออ ไป
ไปเดินเดินเดิน
เดิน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 นั่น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  นั่น
เดิน
เฮ้เฮ้ ติ่งเล็งเต็งเลย
ไปเดินนี่ไม่หาอะไรหรอกไม่ตายหาแต่ตอน
เดินหาแต่ของกินเนี่ยสิกองก่อไผ่อีกได้บ่นี้มันสิลงมาใส่ทางได้
มานี่มานี่ เดี๋ยวนะ มาพี่ไพ่นะเพื่อน
ไผ่เพิ่นไผ่เพิ่น เอ้ยตกถนนเพิ่นเบิด
รถเพิ่นสิเลียนไปยาก
เนาะ กินน้ำเนี้ยกินน้ำเนี้ย กินน้ำเนี้ยกินน้ำเนี้ย หีหี หี
เล็งเล็ง
ปักวักปักวัก
เล็ง
ปักวักหน่อยฮึดฮึดฮึด
ที่พา เราจะไปประชันกับวัวน้อย
เออกลัวไหม วัวตัวใหญ่กว่านะ
มือมันยาวไหมมือมันยาวได้แข็งแรง
เออ ฮะ มือยาว หางก็สวยด้วยนะหางยาว
เออหางยาวตรงด้วย
หาแต่มองเลย
พี่ปีถ่ายอยู่นี่ก่อนเด้อลาเป็นยางก่อน เดี๋ยวลามา ผุ่นผุ่นจุงแม่ไปพอกวอกพอกวอกเลย
ได้ถ้าพ่อนำ พ่อยางรถ
<laughs> ไปบ่ล่อพอล่อแม่เลย ไปพักกันไปเองโหลดสองแม่ลูกกัน
แล้วไปกินบัวเขียวเพิ่นเด้อ มันจอดไว้เพิ่นล่างไว้ย่างดี
เออพี่บัวเขียวล่างไว้อย่างดีแล้วโอ้ยจูงแม่ไปใส่นอสิไปปะทะกับงัวหน่อย
ท่านเห็นวัว
เออสิไปปะทะกันกับงัวหน่อยได้นี่ โอ้ยเห็นบักนัดจูงแม่เลียนใส่กล่องสับปะรดแล้ว อย่าบอกเพิ่นเด้อ เอาเอาเอา ย่านบ่นั่นชาวโลกยืนเซย ยืนเซยใส่
ไปจะไหน
ไผเห็นไผ
ไปไปเขาเห็นบ่ อ้าวพี่มาพี่
ไม่กลัวอ้ายหมาเพิ่นหมาเพิ่น <laughs> ห่วยห่วยสิไปหยอกหมาเพิ่นจังได มันบ่แม่นหมาเฮาได้ เย่ ไปไปไป เฮือ เฮือพี่เต๋าว่าโตอีหยังวะ <laughs> เห็นว่าหมาสิไปหยอกได้มั่วซั่วได้จังไดน่ะ
มาพี่ พี่ได้หน่อยพี่ได้หน่อย
สิไปหาเจล่ะพี่น้องเอ้ยสิพาแม่ไปทักทายเจโอ้ย แวะอย่างเดียวอุ้ยหนอ หึ <laughs> บ่ไปได้เนี่ย
มา
พ่อหญ้าเด้ เห็นหญ้ามัดเคยไปติ เบรกจึกเลย เอาแม่ดิ้วแวะเข้าบ้านละจน มาส่งแม่ดิ้ว หน่อยๆขั้วนำอยู่บบบบบบอยู่ พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ หมวยเอ้ยหมวยกาแฟ เบรกเฮ็ดหยัง
มีหัวบางนั้น
โอ้ยหักหัวบักนัดเตะ นั่นนั่นนั่น นั่น กวนทางเขา โอ้ยยืนขวางทางเลย กินขวางทางเลย เป็นก้าวเป็นก้าวกินบักนัด ยำได้บ่ล่ะ หืม เคี้ยวได้ไหมกินสับปะรดนี่ โอ้ยอยากไล่ตอนยางให้แม่แม่เบิ่งเด้แต่ว่าไม่กันสั่นบ่มีนี่ปวดแขน ยังบ่ทันได้ไปดาวใหม่อยู่ ถึงเล็ดถึงอะถึงเล็ดถึงเล็ดถึงเล็ดถึงจึดถึงจึงอะจึดถึงจึง เฮ้เฮ้ ก็มวยนี่ค่ะ อาหมวยนี่ค่ะ วันนี้เป็นอาหมวยค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้
มามานี่มานี่
ยังล่ะยังล่ะกาแฟ
ยังคงไม่
คือกระโดดหยองหยองแท้
ยังคงไม่
ปุ่นแม่ เพิ่มพลังก่อน <laughs> ได้ ได้อันใบบักนัดใบเดียวขาบเหล่นอยู่ ปุ่นอ่ะ อืม อืม นี่นี่สิมุนเข้าไปอย่างนั้น ยืนควงหนาเขาอีก สาวหมวย
มามา
อาหมวย อาหมวยน้อย บุ้ยท่ายืนไหม ตายจะลงไปเด้อลูกสิไหลลงไปเด้อนั่นน่ะ
ถอยลงฟังฟังเป็นกัน มา
โอ้โห
ลงมา
หน่อยๆยันตก
มา ลูกตก เอาไป เฮ้ตั้งท่าน ถอย ถอย มา ตาย
แสบแห้ง
มา เฮ้
โอ้ตกถึงนั่นนั่นนั่น
มา
เออดันดากมันขึ้นมาเออ <laughs> ดันดากขึ้นนะยันลูกขึ้นบ่ได้
ถอย
พี่กาแฟ พี่กาแฟมานำ
ได้ประหยัดทางก็ไหล
ไป ไปน้ำกันอดลอด เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะแม่แม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ เออคือฝ่าวแห้งแถพุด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 